พุ่นพุ่น แล่นลักกันดาพุ่น โอ้ย เห็นเอื้อยแล้วกะกระโดดจนตำรถเมื่อกี้นี่
รักกันเลย ไปสบายเลย
รักแน่ รักแน่ มาต้อนมาแต่ไทยบ่นี่ สบายดีป้าลุงนะลูก
กินฮอดบ่
บิวเอ้ย
สบายดี
สบายดี แม่อ้วนเมือแล้วบ่
เมือกินนี่
โอ้
บ่เห็นว่าจะไปสวนกันบ่
บ่ ยันเฮาอยู่ในเฮือนจ้ะ
เออ
พุ่นอะ ของประตูแล้วได้ถุงมึงไง ผมเชื่อง่ายเลย คนบ่หลาย
แม่จู
จู สบายดีป้าลุงก่อนเถอะลูก สบายดีป้าลุง น้องพิงสิไปไสลูก ไปดิดน้ำจู โอ้ย ขึ้นหู
โดยแล้วบ่ลูก
ผู้ข่าวว่าเอื้อยมาฮอดบ่แน่ โอ้ย ลูกหลานแม่ <laughs> ลูก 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 บ่แน่ กระปุกกระปับ โอ้ย มา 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 ขึ้นรถมา ขึ้นรถมาลูกมา ขึ้นรถปะ เอื้อยโทรมาว่าฮอดเฮือนแล้ว ผู้ต้าแม่ม ผู้ไป ป้าต้าแม่มไป
เอาตาแม่มก่อนลูก ไปตาแม่มน่ะ
มาแน่บืนขึ้นนะ โอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไป
ไป ตาแม่มก่อน อ้าโธ่ อีหล่าดีใจบ่ลูก ดีใจ เฮ็ดบ่ได้ดีใจนะ อู้โธ่ ดีใจ เฮ็ดบ่ได้บอกป้าดู
ไปลูก ไปเลย ใช่
บ่ ดีใจนะ บ่ได้ป้ากับลูกสาวทาแป้งให้นะ <laughs> ลูกสาวทาแป้งให้นะ
เออ เพิ่นทาแป้งยังบ่ได้นั่นเด้อ
เลย ป้า ป้า โอเคเถอะลูกป้า โดย สบายดี โอ้ย จูมาฮอด อาบน้ำก็บ่ได้
ไปเลยพุ่น
เอ้ย จูของเพิ่นนี่คือเอ้ยบิว มา
ไป ถอดไปลูกไป
ไป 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 มายืนนี่ เจ้ามายืนนี่ลูกมา ไป ไป
ยืน
ขึ้นมารถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ้ย
ดีใจปะ
ดีใจแฮงบ่ลูก ใช้ ใช้เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าก่อน
ใช่
ได้ยินว่าเอื้อยโทรมา
ของฝากเด้อ
ไปขอไปต้นของฝากมาจากไทยเด้อลูกเด้อ
ของฝากน้องเอ้ยจู
ของฝากจากไทยเด้อ โดยของฝาก ป้าป้า อย่าเป็นกระปุกกระปุบแน่บัดนี้ ว้าว
ไป
พุ่นพุ่น แล่นลักกันดาพุ่น โอ้ย เห็นเอื้อยแล้วกะกระโดดจนตำรถเมื่อกี้นี่
รักกันเลย ไปสบายเลย
รักแน่ รักแน่ มาต้อนมาแต่ไทยบ่นี่ สบายดีป้าลุงนะลูก
กินฮอดบ่
บิวเอ้ย
สบายดี
สบายดี แม่อ้วนเมือแล้วบ่
เมือกินนี่
โอ้
บ่เห็นว่าจะไปสวนกันบ่
บ่ ยันเฮาอยู่ในเฮือนจ้ะ
เออ
พุ่นอะ ของประตูแล้วได้ถุงมึงไง ผมเชื่อง่ายเลย
เชื่อมาแล้วนะ
คนมาลายช่วย
ไปเด้อค่ะกัน
ฮะสบายดีสองเงิน ใช้ของฝากกันนะจากลานนะไอ้เปิ้ลนี่บ่
เปิ้ลนี่ได้บ่มีเลย
เปิ้ลผู้
นั่งแรงนั่นนะ
เนาะ
เอาก็แตกไปได้ แต่มันถุงมันพลอย
คือว่าถุงเงินนั่นอยู่เนาะ
ไอ้ยางคือว่าตัวใช้พ่วงก้นตัวมันเทืองนะคือเป็น ตัวชื่อทะเลน่ะ เอาไปเครื่องกันเด้อ
แน่แน่แน่
สูบเอาสูบไหม
โอ้ โห ไอ้
สูบเนาะ
มาตอนไม่ไทยว่าเจ้ากันยาโดยสบายดี
มาแต่ไทยหลานมาแต่ไทยสบายดีอีกเครื่องต้นเครื่องดานน้อย
ปอ ดอกลายหนึง
<laughs> ย่ามาต้นดาน
กินเป็นอยู่บ้านนี่นะดำๆนี่
จังหวะนี่แหละบ่เคยกินจักเทื่อสิกินน้องเบิ่งนั่นแหละ
แค่น้ำเลยดิ
คือใครน้ำมาจากทะเลเจ้า สิไปหน้าว่าสิมาเฮือนนี่
มาแล้วมื้อแล้วมาแต่หน้าพุ่น เดี๋ยวเวมาดินี้
โอ้ดังเทพเลย
โอ้ มูแต่ของเที่ยว เป็นยังนั่งรถ เห็นกันเลย กินหอดกันได้บาทนี่แพงกันนะบ่ดุ หืม ว่าสารรวยหรอวะ
ว่ามันถึงนะแต่ว่า
เห็นเอื้อยเล่นลงมาแต่ในเฮือนกับกโหลดตำแว่นรถกับแตะเมื่อกี้นี่ ไปได้ไหมดุ ไปหมุนปะ ขนาดหมักมูมาแต่ไทยพิง
กินมั้งเนี่ย
พอนะลูกพอนะ แม่กระตุ้นหมาแม่ปลาน้องพิงน้ำแม่เด้อ
มันมืดแท้ทางฝั่งนี่
กระตุ้นน้องหมาเด้ แม่ปลากระตุ้นเองนะ
เป็นอะไรเฮ้ย
ปลากระตุ้นน้องหมาถุงสีเขียวเด้อเด้อแกหนาห้องแม่เด้อ
คือเพชรแท้น่ากินอะไรหรอก
มีสูตรว่ามีสูตรดั้งเดิมตัวสูตรดั้งเดิมมันคือประเภท
ข้าวตะกี้เนาะเขาไปไทยได้ขนมปิ๊บมาดีใจเลยเนาะ ขนมปิ๊บ
อันนี้ของอันน่านเพิ่นนี่หน้าเล็กเพิ่น ขากน้องบิวให้น้องบิววัดอันนี้ของน้องบิว
น้องพิงกินน้ำได้บ่น่าเด็ก
น้องพิงกินไม่ได้จ้าอันนี้
เนาะ
มันดื้อมันไม่ได้เอาบ่จริง โอ้
จะขอเอื้อยลูก
เห็นบ่บิว
จะหายังมาอ้างน้อง โห บังเด้อบังเด้อลมเด้อไปถอดเกิบก่อนดู สบายถอดเกิบเวลานะ ไปละ โห บ่ พิงจับมือเอื้อยพิงกินฮอดเอื้อยบ่ น้องพิงถอดเกิบก่อนดู นั่งลงให้เอื้อยถอดเกิบให้ดู นั่งลงก่อน
พิงพิง เอาตัวไร
นั่งลงลูกนั่งลง
เอาตัวไรปานเห็นตัวนึง แต่ทานเองเด้อ
มีขายอยู่บ่ในห้าง
ทีมพูดละพิง ทานนะ
ทาน
นี่ของเจ๊ลูกมันทำแบบ ลูกไง
ขอบใจได้ลูกขอบใจสบายได้ขอบใจเอ้ยบิวก่อน หันหน้าจับเจือหันหน้านุ่มมือ
สามลูกพุ่นสี่ลูกพุ่นอันนี้
เอานิดหน่อยกับ3-4ลูกคนบ่
เดี๋ยว
งัวบ่นี่
ตัวนั้นเงินได้นะ ตัวนั้นของมันอะไรเนี่ย มานี่อ่ะ
ขอเงินบ่นี่
งัวบ่นี่นะ
ขอเงินบ่เนี่ย
สบายลูกหายสบายอ่ะ
เดี๋ยวปล่อยลงไปเลยเด้อ
ตึงยัง ทานน้อยๆนะมีอยู่ในเฮือนแต่ทานใหญ่ที่บ่มี
นี่ใช้สี เอาตัวได้นะ
เจ๊หมูข้าวน่ะ
ผี ตัวได้ตัวได้ไอ้วิวตัวได้ตัวนี้บ่ บ่ว่าตัวนี้
อันนี้ว่าเพิ่นดีใจกับตกตัวอีกมันน่ะนะ เย่นะลูกนาเด็กชื่อไห่บ่ น้องลูกน้อง น้อง ให้เอ้ยจูลูกให้เอ้ยจูอ่ะ
มันเปียกมันเปียกมากเลย
หาไปไว้โต๊ะผู้ลูก บิวไว้แก้น้องดินแน่ลูกบิวไว้ ให้เอ้ยบิวแก้ให้ไปลูกไปเอ้ยบิวแก้เป็นไป แก้น้องบิวเลยบายจู
แล้วแต่เว้นหัวจะเปียก
ไปย่านะไปเล่นไปย่านะ
หาทาง
เออ
บ่มีนะบิว มันน้อยนี่
บ่พอดีก็ทาน
ใหญ่เลย
ทานใหญ่
ลูกน้อยดิบ่มีลูกน้อยบ่แต่บ่จัก
บ่ใหญ่อันนี้นะทานตัวนี้นะทานใหญ่กว่าโป้มืออีก
ตอบมือ
ใช่ลูก เบิ่งมาแม่แก้มา โอ้ยยิดินของเอ้ยกับแก้บ่เป็น นายช่ำบัดนี้ มา มาจากพัทยาพอได้นี่ บ่มีขี้ดินทรายตัก ไปตักขี้ดินทรายประตูป่ะผู้
ได้ตู้ก็เบิดแล้ว
ขี้ดินนั่นนะผู้ ฮะ เห็นอะไรลูกมาพี่มาพี่ลูกหลานมาพี่
เจ็บปากมาแท้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อันนี้นะชูกระหลอกชูบอลมันเลยนี่ ใคร
ไข่ห่านมิตรกาบ บ่ไปได้ลูกบ่ไปได้พุ่นน่ะ มาพี่ดูมา
บ่ต้องใส่แต่ตะเหนียวติดแล้วจ้ะ
โอ้มึงมาใช่น่ะมันคือบ่ย่าง มาเมื่อยจังมาแต่ไทย <laughs> มาเจ็บแข้งแล้วมาไกล ป้าไปชมกันลูกป้า
เป็นอะไรอยู่
มาพิงมาเบิ่งนะมานะ มาเจ็บแข้งนะมาแต่ไทยไก่โพด
ขาง
เยอะแล้วก็เดินทางมาไกลเนาะ
เมื่อยติยังเมื่อยแล้วพักผ่อนเลย เจ้ยน่ะไหวอยู่บ่น่ะ
มาขาเซ่
เป็นอะไรนี่วิว เอามันดูมันเยอะ
หืมน้ำไผ่ลูกน้ำไผ่นี่
น้ำสบายกินนะ เอาตัวไปแทน
อย่าเฮ็ดได้ลูกอย่าเฮ็ดดิสบายให้ลูก
เอาตัวมันมาไว้ไปเรียนลูกวันนี้
วิว นี่แหละของดิน
เขาใช้เบิ่งดูค่ะ โอ้สวยแพงแท้นะ
ของดินแน่นอน
น้องพิงว่าบ่ได้มักดิ้นในแบบนี้นะ ผู้ไปเด้อผู้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อหาชายได้นะ ผู้
บ่มี
มาไปลูก
มีทรายด้วยนะ ประตูเอาไปใส่เลื่อนไปเลย
ไปเลยผู้ โอ้ใช่อยากของฝากป้านะลูก โปรเวลใช่ของฝากมาให้ป้านะ อันนี้ว่าตอนมีตู้กับพอตู้นะ
นี่ค่ะ
มีแต่ตัวก็หัวใจบ่
ไม่เปิ้ลมาเปิ้ลเด้
เออ เฮ้ยเปิ้นพูดลำบากกว่าดิ
อย่าปากอีกได้
เออ อย่าปากคนวะ
บ่มีบ่มีแต่ละ
มาไหนพี่ บ่น้องเบิ่งให้ชิลูกน้องไปจับลูกล่ะ
เบิ่งพี่ลูก
ดีน้ำกันลูกดีน้ำกัน
นี่ค่ะ
โอ้ยบัดอยู่ห่างกันนะเด้คมกินหอดกัน
อ่ะ นี่
ถอยหลัง ถอยหลังหมดเลย
ไปเฮียกันมาย่างไปกัน
เป็นอะไรไปไทยนะม่วนบ่วิว วิวเอ้ย
ไปป้าทำมา
ม่วนบ่ไปไทยนะอยากไปอีกบ่
ไม่ได้บอกว่าได้มาถึงไหนกัน
บ่เป็นจังไดไปไทยเห็นยังแน่ลูก
เห็นบ่ตึกแห่ ตึกสูงเห็นบ่
เห็นบ่ตึกสูงสูงบ่ซ้ำเพื่อนเจ้านี่
อีลาบได้คักบ่อีลาบน่ะ ฮะ
เฮ้ย
มันเชื่ออย่าง
ดีแหละบ่เบ้าจังบ่อยากไปนำ <laughs> คนนั่นก็ไปหากินไส้นะทางนั้น แมวมาเลยลูกแมวมาเลยน่ะ <laughs> โคมมาเลย
ใครนั่นไม่วิวเลย
ถ้าพ่อเตียงมาส่งไอ้โม่ป่ะ เผื่อชีกลับมาอีกเนาะ
ไกลบ่บ้านน้ำเพก
โอ้จากบ้านเฮานี่ไปบ้านน้าแพกนั่น50 ลัก จากบ้านเฮาไปสวรรค์ใกล้กว่า เผื่อเฉพาะโรงเรียนเนี่ยตู้ฮอดตลาดโรงเรียนก็มีทางเดียวเข้าไปอีกประมาณ20 ลัก ฮอดตลาดโรงเรียนได้ป่ะ
แม่
ใช่ลูกเอ๊ะบ่ได้ไปไทยก็ได้ของดินคือกันเจ้าก็เฮ้แพงเว้ย แพงบ่ ของไผนี่นะของไผ
มาเฮียน่ะ
หืมของไผนะ เอาวางไว้ลูกละวางไว้ มันเอ้ยจูเห็นยังนะเอ้ยจูเห็นยังนะ
แจ็คเป็นเชียร์
เอ๊ะเห็นไปได้เฮ้ยนี่
เอาโหลดไปถึงน้ำประปาเราถึงแข่งเขาเราถึงอีก
<laughs> บอจะถึงน้ำประปาแข่งเป็นอะไรนะ
น้ำทะเลบ่จ้าว่าบ่น้ำประปาอะไรเพิ่นว่า
โอ้บอกประตูถึงน้ำประปาเป็น
คุณยังไม่แข่งโอ้ยอันนี้ได้ถึงน้ำประปา
ยาลูกหลานดีน้ำกันลูกหลานดีน้ำกัน
นี่วิทยา
เออนั่นแหละกินนั่นแหละอร่อยพวกในมันเข้าปากเลย
กินนั่นนะ
เฮ้ย
แม่นความ
หยาดของดินกัน เฮ้ยกินเห็ดแบบชด
มาเป็นยังไงบิว
เออ
น่าเอื่อยกะ
เราเครียดเดี๋ยวโยกโมง
มาเด้อเอ้าโอ้
เสือเด้อเสือขาวใช่ไหม มาเป็นพานี่พาเอาอย่างนี้ลูก
มาผีแล้วมา แซ่บปะ แซ่บ แซ่บบ่บิว แซ่บไปกินลายได้นางเด้อหาสิมาแต่ไทยอากาศร้อนนะ ไปไหวไปลูกไปเสือเปื้อนไปลูกไป มันในเสือเปื้อนนั่นน่ะไป
ป้านั่น
อร่อยนี่
ธรรมชาติรดน้ำคือ
มูใช่น่ะอยู่นะ
น่ะน่ะน่ะ
เขาคิดว่าหมูมาที่ไทยดีจ้ะ
เอ๊ะ มาไม่มีตู้เวนผ้ามานี่ไว้ถามมันบิ้วหรอ
ต้องลองหมากเลย
บุตรแต่ของดิ่นบาทนี่ ในตู้หกเคลื่อนตื่มแล้วในตู้อ่ะ
เหลืองยาไม่อยู่
แบบเดียวกันกับน้อง มายังลูกมายังนี่แหละนี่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 
มันคือมันนะ
เอาไหม หืม
ยังไหม
น้องยัง
น้องยัง
เบบี้
เกลือยังเอาให้
พี่โปรโมท
เออ
พี่ยังก็
พี่
พี่เดี๋ยวบ่แจ้งบ่แจ้ง
พี่ยัง
พี่โปรโมท
พี่โพมุด โอ้
อ้าวเนี่ยเพิ่นใส่น่ะ
น้องตีบ เหนียวได้ดุ เหนียวได้ประตูหายนะฮะ พี่โพมุด
กาแฟ
อ่า
แฟมาขาย
ตัวได้กินได้สวยงาม เอามาโปรโมทขายแน่
เออ ขายใส่กะโหลก
กล้องเท่าไรบริเจนนี่
จะ
บัตรตัวที่ว่าเราอยากชื่อว่าบ่ให้ก็ให้เราชื่อที่ แต่ว่าโปรโมทให้เราอยากให้เราซื้อกาแฟพี่
แรงสุขภาพ
มึงในท้องเจ้าโทษนะบ่ท้องกัน
นั่งมันนั่ง
อันนี้มาให้เป็นถุงขายบ่นี่หรือว่าอะไร
ไหน
เอ้าบัดไว้ได้เครื่องหนึ่งเนาะ
นี่เราอันนั้นชื่ออันลูก
กำลังดีใจที่ชาวรุนเห็นพริกในนะแต่ว่า
บัดเครื่องหนึ่งได้
ลูกสาวเรากินเนี่ยแล้ว
อืม
ลายแล้วเราไม่
แม่นได้กินมันหวานเนาะ อ่าอันนี้ก็กินอย่างเดียว
ที่บ้านทองแรง
อยู่ประถมนึง ยังใส่ในกล่องนะ
อีฉันก็ไม่อ้วนไงกินไปแล้วหลบหลบหลบ
เต้ายัง ว่าพากันลดหุ่นมาตลอดเฮ็ดไอ้บัตรไปไทยว่าชิพานกิ่งมาบ่วะ อาหารเนาะเป็นแต่
แบบว่ายอมหับมาหา
โอ้ เอาอะไรทำเงิน โอ้โหเอาลูกบังขอลูกขอให้น้องลงก่อน
ขี่น้ำกันเลยลูกขี่น้ำกันอ่ะ
แม่เอ้ยรวยอยากพี่อุ้งในงานแล้วมาแม่มาแม่
ขี่น้ำ
เพียงไปขี้อูไปเพียงไป
ป้าไปขี่อุ้มทิ้งป้าลูกไปนี่นี่นี่
มาแม่มาเนี่ย
มาเราบ่เห็นกันโอ้ยคิดฮอดกันคืออย่างนี้
เอา
อย่าให้
เห็นน้องแห้งลูก
ให้น้อง
โอ้ย
ทิ้งขี้นาทีปะนี่
เพียงมาพี่ลูกมาแม่อยู่มา แม่อยู่แล้วถีบมา
อย่าให้น้องลูก
โอ้ย
พิงขี้ถีบไปลูกไปเห็นพิงขี้ถีบแล้ว
มาขี่ถีบมาสองเงินนะ
เอ้ย
เกือบ
น้องขี่เด็กกับน้อง
หมด2 นาทีหนึ่ง
วิว
สองสายตา
ไม่ใช่ยาก
อะไรดูมีแต่กะ
เป็นอะไรไปไทยนะว่าสุฟังหน่อยก็เฮ้ย
เอาไม้ไปลูกไปป้าป้า
ตอนนี้ป้าถาม
เห็นยังแน่นาง บอก
ติดแตงโม
เอาแตงโมให้แน่
เราไปทั้งไพ่คุณได้
มันจะบอกมันจะ
ฮะ
ใกล้กับเก
บ่ไปไทยน่ะมีอย่างให้ป้าอยากไปอยู่บ่ โอ้ย
โอ้ยหนอ
บ่ได้เป็นตานั่นเนาะ
ได้คือแล้วไม่ได้ขอได้ความได้
เอามา
ทำไม
ไม่ได้หนาได้หลังแล้วขามานะ
ถามบนสิปากสิเว้า หนังหมูหมกหมูเอาตัวกาบมันน่ะสบายติดกาบนะเอาขาวนะเออ
จบเลย
หยั่วหยั่วดิ่งเลย ขอบใจ ป้าสันโอเคพ่อพี่น้องเอ้ย
มะพร้าวน้ำหอม หลานชาวมะพร้าวน้ำหอม
<laughs> ฮะ
หลานชาวมะพร้าวน้ำหอม หมักแตงโมมะพร้าวน้ำหอม
จู้เหรอ
แซ่บมะพร้าวนะ
เวลาอยู่ไกลกันได้เห็นได้ยินเสียงก็แค่เห็นเอื้อยเต้นซื่อก็ยังดีใจ
คือบอกมาฝากอาแน่ มิว คือบอกมาฝากอาแน่มะพร้าวน้ำหอมนะ
แต่โทรไปนำโทรศัพท์นี่แม่มันสิอยากว่าจ้ะ
บ่กับน้องนะเว้าอยู่นะสบาย
ว่าลำคำก็ว่า
เวลาโทรมานะเว้ากันอยู่ คือกินฮอดรักกันนี่ได้ มันมาเห็นกันแล้วโอ้ยเพิ่น
หมากับแมว
มากับแมวโรดบาดนี้กัดกันเลย
อืม
มา เพิ่นกินเต็มปากเพิ่น ไปโอเคสาวสบายเอ้ย มาเยียบไอ้มันมาเยียบมาต้อน <laughs> มาต้อนของฝากมาจากไทย
แบ่งแม่อะแบ่งแม่เหรอ
เออบอปิดคลิปก่อนขอสิเจ้าเอาเอง <laughs> โอ้เบิ่งเล่าหัวหน้าเกลื่อนอยู่เนาะ ของกินของยัง อึดบ่อยากไปพี่น้องเลยไปโอเคสำหรับคลิปนี้ไปเด้อเด้อสบายดีบิวเอ้ยสบายดีป้าลุงนะลูก
บัดของกินกับข้าวบ่มีอ่ะติ
เออ ปิด
ปลาแดกกันเด้
ฮะ ไปได้ไปโตบ่หอยเอาตัวนั้นได้เมื่อน
ปลาแดกบองเลยเด้ ปลาแดกกันเด้ยายอ้วนไม่อ้วน
กิน เนาะ
บอกมันบอกไปหาขวดมาแบ่งบ่อยสั่นแบ่งกันมาตรงนี้เอา
ไป ก็โอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ ทางสบุญก็ได้มาเยี่ยมมายามเรียกว่ามาต้อน
ลงมา
น้ำน้องบิวดี้ต้อนของฝากมาจากไทย
แล้วว่าเราไปทีเลย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อบิวดี้กลับมาถึงบ้านเด้อป้าลุง FC อยู่ฝั่งไทยที่พ่อน้องบิวดี้ บิวดี้กลับมา ตลอดปลอดภัยถึงบ้านถึงซองแล้วเด้อ โดยสบายดี